สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าตอนโจรในเครื่องแบบพนักงาน ตลอดเวลาที่เราได้ทำงานฝ่ายบุคคลนะคะ ก็มีเรื่องเข้ามาหาเราในแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งเราไม่เคยเบื่อเลยสักวันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้พบเจอคนมากมายหลายคนเลยทีเดียว หลายรูปแบบได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในการทำงานของเราที่เราอ่ะจะเปิดตำราเล่มไหนก็ไม่มีเหมือนเลยสักเล่มเดียวนะคะ เราจะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอๆเลยค่ะเพื่อนๆ แผนกของเราอ่ะก็จะมีหลายคนเลย ก็จะมีตั้งแต่ผู้จัดการ มีหัวหน้า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เพื่อนๆกันเนี่ยแบ่งหน้าที่กันดูแลงานไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสรรหาบุคลากร งานค่าจ้างค่าตอบแทน งานประกันสังคม งานแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการ งานฝึกอบรมพนักงาน รวมถึงงานธุรการทั่วไป ซึ่งทุกคนก็รับหน้าที่ในบทบาทของตัวเองได้อย่างดีที่สุด ตั้งใจทำกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ เราก็ทำงานที่นี่มาประมาณ ห้า ปีกว่าๆ ก็ได้มีโอกาสลงมือทำงานทุกฟังก์ชันของงาน เอช อาร์ เลยค่ะเพื่อนๆ เราได้เรียนรู้ทุกด้านเลยค่ะ ถือว่ามันเป็นการที่ทำงานที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าประสบการณ์เหล่านี้จะหาไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำจริงๆ บริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ย เขาก็จะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่บางนา แล้วก็มีโรงงานอยู่สองแห่งค่ะเพื่อนๆ คือที่บางพลีแล้วก็บางปะกง เราก็ทำงานอยู่บางทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นบางนา บางพลี บางปะกง เรามีโอกาสได้หมุนเวียนไปประจำทุกที่เลยนะคะ ได้สัมผัสบรรยากาศการทำงานที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง รวมถึงได้เจอเรื่องแปลกๆมากมายเลยทีเดียว พอเราได้ย้ายไปไปทำงานที่บางปะกงนะคะ ซึ่งที่นี่ บริษัทเขาก็จะมีหอพักพนักงานนะคะ ที่บริษัทจัดให้เป็นสวัสดิการนะคะ ค่าเช่าหอพัก ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยถูกมากๆเลยค่ะ เพียงเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ามันก็นานมากแล้วนะคะ สัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย แต่ตัวเราเนี่ยเลือกเดินทางไปกลับนะคะ โดยขึ้นรถบัสสองแถวของบริษัท ซึ่งก็สะดวกสบายดีมากนะคะ สมัยนั้นรถจะจอดรับพนักงานที่ไปกลับนะคะ อยู่ตรงปั๊มเชล ตรงสี่แยกบางนานะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่มีปั๊มนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ สถานที่เปลี่ยนแปลงไปมากจนเราเนี่ย <coughs> แทบจะนึกถึงสภาพเดิมๆไม่ออกเลยนะคะ ทุกคนที่ขึ้นรถรับส่งเนี่ยก็จะต้องมาให้ตรงเวลา เจ็ดโมง เพราะว่าคนขับรถเนี่ยเขาจะตรงเวลาเป๊ะมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเกินเวลา เจ็ดโมงเนี่ยก็ถือว่าตกรถแน่นอนเลย และอยู่มาวันหนึ่งค่ะ บริษัทก็ได้อนุมัติให้ เอช อาร์ เนี่ยรับวิศวกรใหม่เข้ามาคนหนึ่ง สมมติว่าชื่อนาย เอ เขาทำงานที่ช็อปช่าง แล้วก็ได้นั่งโต๊ะติดกับนาย บี ซึ่งเป็นพนักงานเก่า เราก็เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยดูสนิทสนมกันดีนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ จนเรายังแอบคิดว่านายบีเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากๆเลยคอย take care ช่วยเหลือเพื่อนใหม่ เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ ช่วงสิ้นเดือนเงินเดือนออก ตอนนั้นบริษัทใช้ระบบโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว แต่ว่าพนักงานก็ยังต้องไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม กันอยู่เลยค่ะ และนาย บี เนี่ยเขาก็อาสาพานาย เอ ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าธนาคาร โดยที่เขานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน แต่พอถึงคิวนาย เอ กดเงิน ปรากฏว่ายอดเงินในบัญชีมีไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท นาย เอ เขาตกใจสุดขีดรีบตะโกนบอกนาย บี ว่าเงินไม่เข้าบัญชี ตอนนั้นนาย บี ก็มีสีหน้าท่าทางตกใจเช่นกัน แล้วก็รีบบอกให้เขาโทรแจ้งฝ่ายบุคคลเลยทันที เมื่อเราได้รับเรื่องนะคะ เราก็รีบตรวจสอบข้อมูลโดยทันทีเลย แล้วก็มั่นใจว่าบริษัทเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีให้พนักงานเรียบร้อยแล้วแน่นอน เราจึงแนะนำให้นาย เอ เนี่ยรีบไปปรับสมุดบัญชีที่ธนาคารโดยด่วนเลยค่ะ และสิ่งที่นาย เอ พบยิ่งทำให้เขาช็อกหนักเข้าไปอีก เพราะว่ามียอดเงินเดือนเขาเนี่ยโอนเข้าบัญชี แต่เงินถูกถอนออกไปสองครั้งเรียบร้อยแล้ว นาย เอ ยิ่งกังวลใจแล้วก็สับสนมากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม หาย แล้วเงินเขาหายไปได้ยังไง เราเลยบอกให้เขาลองนึกย้อนดูว่าเขามีโอกาสที่บัตรจะถูกขโมยไปตอนไหนบ้าง นาย เอ เขาก็เริ่มสับสน แต่ก็พยายามพยายามคิดย้อนกลับไป แล้วเขาก็คิดได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาเข้ามาทำงานที่เนี่ย มีแค่ไม่กี่คนที่อยู่ใกล้ชิดเขา และหนึ่งในนั้นก็คือนายบี เราก็ได้ติดต่อกับธนาคารสำนักงานใหญ่นะคะ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร เราก็เล่าเรื่องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่เขาได้ทราบ ขอให้เขาช่วยตรวจสอบให้ว่าเงินเนี่ยถูกกดออกไปเนี่ยให้เขาช่วยตรวจสอบในเรื่องของการกดเงินของนายเอให้หน่อย และผลการตรวจสอบที่ได้ก็คือ เงินถูกกดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้โรงงานนี่เองค่ะ นั่นก็หมายความว่าคนที่เอาบัตรไปกดจะต้องเป็นคนที่ใกล้ตัวนายเออย่างแน่นอน เมื่อมีข้อมูลละเอียดแน่ชัด เราจึงประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ให้เขาเข้ามาสอบสวนพนักงานในแผนกของนายเอ และสุดท้ายนายบีเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ของนายเอไปกดเงินจนหมด โดยที่เขาอ้างว่าครอบครัวเดือดร้อน ต้องการใช้เงินเร่งด่วน และตอนนี้เขาก็ใช้เงินหมดไปแล้ว นาย เอ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก เขาทั้งเสียใจทั้งผิดหวังที่คนที่เขาไว้ใจกลับทำร้ายเขาได้ลงคออย่างเลือดเย็นที่สุด แต่ว่าโชคดีที่ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมหัวหน้าของนาย เอ เนี่ยเป็นคนที่ดีมาก มีน้ำใจช่วยเหลือเงินบางส่วนให้กับนาย เอ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ ส่วนทางด้านของนาย บี ก็จะต้องรับผิดชอบและรับกรรมในสิ่งที่ตนเองกระทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปตามระเบียบค่ะ นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราได้พบประสบเจอมาจริงๆ และก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ทำให้เรื่องเนี่ยเปิดเผยออกมาแล้วก็จบคดีได้ ข้อคิดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ทำงานด้าน เอช อาร์ หรือเพื่อนๆที่ทำงานสายอื่นนะคะ ก็อย่าได้ประมาทกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ควรจะเก็บบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าข้อมูลสำคัญให้ปลอดภัยไว้ อย่าให้ใครเข้ามารู้รหัสของเราโดยเด็ดขาดนะคะ และในเรื่องของการคบเพื่อนก็จะต้องระวัง คนที่ดูดีต่อหน้าเรา เขาอาจจะไม่ใช่คนที่จริงใจเสมอไป อย่าปล่อยให้ความไว้ใจกลายเป็นจุดอ่อน และย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราได้นะคะ และเมื่อเราเจอปัญหาจะต้องมีสติและตรวจสอบให้แน่ชัด นาย เอ เนี่ยโชคดีที่ไม่ปล่อยผ่านรีบแจ้งให้บริษัททราบ และเราทำงานเป็น เอช อาร์ เนี่ยเราก็จะต้องรีบตรวจสอบทันที ทำให้สามารถจับตัวคนร้ายได้ทันท่วงที สุดท้ายนะคะ ความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด เงินอาจหาใหม่ได้นะคะ แต่ชื่อเสียงและความไว้วางใจนั้น ถ้าหากว่ามันเสียไปแล้ว ยากที่เราจะเรียกคืนกลับมาได้ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่เราอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ในการทำงานนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ และ เอช อาร์ อย่างเราต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญเราจะต้องมีสติตลอดเวลา ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเรื่องเล่าประสบการณ์ตรงแบบนี้ ขอให้ช่วยกดถูกใจและก็กดติดตามให้พี่เมย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ด้วยรักจากพี่เมย์นะคะ